สบายดี มื้อนี้มีเนื้องัวเผามาฝากพี่น้อง นี่เนื้องัวเผาเสือ เนื้อเสืองัวเผานะ หลายท่านหลายคนบ่เคยกินว่างัวเผาคือหยัง งัวเผาก็คือ เขาสิเผาแบบเอาฟางเผานะ งัวน้อย แจ่วขมๆ นี่เสือเด้นี่ เนื้อเสือเผา อื้อหือ แจ่วนะ มาแม่พี่น้อง คักขนาดนั้น ต้นเสือ เสือดึงๆ เลยเสือ อื้อหือ บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว เนื้องัวเผาเนี่ย โดนๆ สิได้กินเทื่อนึงเด้ เพราะเขาบ่ได้เผาซุมื้อ สุดยอดเลย บอกเขาเลยว่า หอม เปรี้ยวขมๆ งัวน้อย
เหนียวไหม
นุ่ม งัวน้อย มันเสือ หอม หอมมัน เป็นคือหมูสามชั้นเนี่ย มันจะมีชั้นเนื้อ ชั้นเนื้อ ชั้นมัน แล้วก็ชั้นหนังมัน งัวน้อยเผา เพิ่งพักกลับ ฟ้าวโพด หิวข้าว งามขนาดพี่น้อง สุดยอดนะ เนื้องามมาก ยิ่งกินยิ่งอร่อย ไปหาลองกินเบิ่งเด้อ เนื้องัวเผา แต่ต้องเป็นงัวน้อยเด้ ถ้างัวเฒ่านะ มันหยาบ ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบ แต่อันนี้กึ่งสุกกึ่งดิบ มีเดียม บ่ มันสิสุกแล้ว เขาเผาฟาง เสือ มันจะเป็นเสือเนี่ย แจ่วขมขนาด อ่อมลอมเลย